สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าวันนี้มากันแบบไม่ต้องมีปีมีคุยเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามาเรียกว่าค่อนข้างค่ำแล้วนะครับ ประมาณผมมาถึงเนี่ยถึงบ้านประมาณเกือบๆจะสองทุ่มนะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าโอ้โหมัวแต่เตร ทะเลถลายนะครับ หลงแสงสีเสียงที่สยามอยู่นะครับ ก็เลยมาถึงช้านะครับ ก็แสดงว่าตัวผมเองทำภารกิจในวันนี้เสร็จนะเพื่อนๆแบบ walk in ไปเลยทั้งๆที่เพื่อนๆก็มาบอกกันล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับว่าบางคนก็มีการโดนเลื่อนบ้างใช่ไหมครับกับการที่ได้สั่งจอง pre-order ไว้นะครับ แต่ผมเองนะครับก็เอานะขอวัดดวงกันหน่อยละกันนะครับก็ไม่ก็ไม่ได้สั่งจองอะไรไว้หรอกก็ขอ walk in นะครับไปร้านประจำที่อ่า ค่อนข้างที่จะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับถ้าร้านอื่นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เลือกเอาโซนที่ตัวผมเองเนี่ยใกล้ที่สุดก่อนนะครับก็คือร้าน Art and Gun ก่อนถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวก็ค่อยๆขยายวงไปเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายนะครับไปที่ร้าน Art and Gun สาย Walk in ก็ยังสามารถที่จะซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่นของ Last of Us ตัว Part ทู Remaster ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องสอบถามกันดูนะครับว่าตัวแผ่นเนี่ยยังมีเหลือไหมนะครับแต่ตอนที่ผมไปเนี่ยวันนี้เรียกว่าโอ้โหเลทนะเพื่อนๆตอนแรกกะไว้จะไปแบบช่วงต้นๆเลยถ้าของเข้าเนี่ยจะได้แบบอ่าอยู่ในอ่าช่วงต้นๆใช่ไหมครับแต่พอไปเนี่ยจริงๆเนี่ยไปถึงเกือบบ่ายสองนะผมเองก็เริ่มถอดใจแล้วนะว่าเอ๊ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วก็ได้นะครับของอาจจะหมดนะครับแต่ไปเนี่ยก็เรียกว่ายังมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่น Last of Us ตัว Part ทู Remaster อยู่เนืองๆเลยนะอ่าตอนที่ผมไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆเข้ามาทักทายนะครับก็คือคุณ อ่าคุณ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  คุณลิ้มอ่าแลกไลน์นะครับแล้วก็ถ่ายรูปแชะแชะเลยนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าตอนแรกถ่ายกันคุณลิ้มบอกเดี๋ยวปรับให้หน้ามันเด็กลงหน่อยตอนนี้หน้าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกจะเลยวัยที่จะเล่นเกมกันไปหน่อยแล้วประมาณนั้นนะครับแกก็เลยใช้แอปแต่งเอาให้หน้าดูแบบใสกิ้งขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณคุณลิ้มมากนะครับก็คือเป็นขา fighting เหมือนกันนะคุณลิ้มเนี่ยเรียกว่าที่ถือแผ่นเนี่ย ไม่ใช่ของผมนะเพื่อนๆนี่คุณลิ้มเขาจัดไปสองเลยนะอ่าจัดไปสองเลยก็คือ Last of Us ตัว Part ทูนะครับตัว Remaster แล้วก็ Prince of Persia นะครับโอ้โหเรียกว่าสองแผ่นเนี้ยรวมเบ็ดเสร็จก็น่าจะเกือบเกือบ สามพัน แหละนะครับอ่าตีไว้ว่า สามพัน นะครับตัวเลขถ้วนๆโอ้โห อ่าสายสายเล่นจริงๆเลยนะคุณลิ้มอ่ายังไงถ้า อ่าเดี๋ยวเราก็คงจะได้นัดมาพูดคุยกันนะวันนี้ก็เจอกันแบบโดยบังเอิญนะครับโดยบังเอิญถ้าคุณลิ้มไม่เข้ามาทักผมผมก็ คงจะไม่ได้ทักคุณลิ้มนะอ่าแต่คุณลิ้มเข้ามาทักว่าใช่ aconztv หรือเปล่านะครับก็อ่าได้มีการพูดคุยในวงการเกมสักประมาณเกือบเกือบอ่าจะยี่สิบนาทีนะอยู่ที่ร้าน Art and Gun เลยนะส่วนท่านเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีตัวแผ่นเกม อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองแวะเวียนไปขายไปเทรดกันดูได้นะครับราคาก็อ่าแล้วแต่ตกลงกันนะอ่าอันนี้ผมก็สอบถามจากทางร้าน Art and Gun มาเนี่ยราคาก็
ลุยจ้ะ
หนึ่งพัน อืมถ้ามาเทรด
หนึ่งพัน turn เอามา turn ได้เกมอื่นก็ได้นะจะเอามา
อ่าถ้ามา turn ได้
turn
อืม
ฝากด้วยฝากด้วย
เกมไหนราคาดีสุดพี่โจตอนนี้
ก็เกม
เอาให้ราคาดีสุดอ่าอ่าอ่า
ก็เกมใหม่อ่ะก็เกมใหม่อ่ะ
บอกสักชื่อ
ก็เกมใหม่อ่ะมันก็บอกยากมันแล้วแต่ว่าช่วงนั้นต้นทุนมันขนาดไหน
อ๋อ Prince of Persia
อ่า ก็ยังไม่เท่าไหร่สไปเดอร์แมน
อ่าสไปเดอร์แมนให้เท่าไหร่
พันสอง
พันสองถ้า
อ่า
Prince of Persia คนไปเล่นปุ๊บเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเกิดไม่ชอบ
อ่าอ้าวมาสิบสองได้
สองได้ก็ตีว่าโดนห้าร้อยประมาณนั้น
อ่า อ่า อ่าใช่
นะไม่ต้องวุ่นวาย
ได้
ไปนัดเจอให้เสียเวลา
อืม
โอเคกี่แผ่นรับหมด
ได้แผนรับหมด
อ่าเพย์สี่
ไปสี่ก็รับมาได้เลย
เพย์สามไม่เอา
ไปสามไม่เอาอ่าได้
<laughs> โอเค Nintendo Switch ได้
ได้หมดได้หมด
โอเคได้ได้โอเคครับผม
มีเยอะมีเยอะ ได้ฝากด้วยครับ
ครับผมหนึ่งพันนะใครมีอยู่
ครับ
เขาก็ตีไว้ประมาณพันหนึ่งนะ หนึ่งพัน บาทกับไอตัว part one เนี่ยอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจขายเองนะครับก็มาจำหน่ายที่ร้านนี่แหละนะครับทั้งที่รู้แหละว่าราคาเนี่ยก็อาจจะต้องอ่าลดลงหน่อยนะครับเพราะว่าทางร้านเองเขาก็ต้องนำไปทำธุรกิจต่อนะครับในการขายต่ออันนี้ก็ต้องรู้ๆกันนะครับแต่เราเองก็อาจจะได้ในแง่เรื่องของความสะดวกสบายนะครับไม่ต้องอ่าเสียเวลาในการที่จะต้องอ่ามานัดเจอหรือว่า ต้องนะมานั่งรอกับผู้ที่จะมาซื้อใช่ไหมครับอ่าก็หยิบแผ่นเนี่ยบึ่งเข้าไปนะครับบึ่งเข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับก็ถ้าใครมีแผ่นเกมอะไรอยู่ เพย์ ห้า เพย์ สี่ ก็เข้าไปได้หมดนะครับอ่าก็เข้าไปสอบถามกันดูได้นะครับแล้วก็อ่าตัวเกม The Last of Us เนี่ย เรียกว่าวันนี้ผมคงจะไม่ได้เสียบตัวเครื่อง เพย์ ห้า เนี่ยเล่นแน่นอนนะอยู่ฝั่งนี้อ่าคงจะไม่ได้เสียบเล่นแน่นอนเพราะว่า <laughs> เวลาตอนนี้ไม่ทันจริงๆนะเพื่อนๆก็เอาตัวบรรยากาศต่างๆเนี่ยที่ไปซื้อที่ร้าน Art and Gun นะครับได้ตัวแผ่นมาเนี่ยก็เอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับกับตัวบรรยากาศกับตัวเกมต่างๆก็เรียกว่าตัวเกมแผ่นอย่าง Prince of Persia ก็ยังมีนะอ่าก็ยังมีอยู่นะครับของอ่าตัวค่าย Ubisoft แล้วก็อ่ามีเซอร์ไพรส์นะเพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์ช่วงที่ผมมัวเตะเตะอยู่นั่นแหละนะครับเพราะผมก็เห็นข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆส่งมากันอยู่แล้วใช่ไหมครับบังเอิญนะครับผมไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ ผมก็ไม่คิดนะว่าจะมี เพื่อนๆเนี่ยปื๊ดกวาดสายตาป๊าบเอ้ามาจ้าเอซะงั้น Last of Us ตัว Part ทูนะครับตัว รีมาสเตอร์ มีอยู่ที่ Power Buy นะครับที่ Central World นะครับก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับคนไหนที่บอกว่าหาซื้อยากซื้อยากนะครับผมไปเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบจะ ห้าโมงเย็นแล้วนะที่ Central World นะครับตัวแผ่นก็ยังมีอยู่ดังนั้นผมก็บอกได้เลยว่าโอ้โหงานนี้ต้องวัดดวงกันนะเพื่อนๆนะครับสาย Walk in ก็จะแบบนี้แหละนะครับแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยว่าที่ Power Buy Central World จะมีตัวแผ่นอยู่นะเออมีเหลืออยู่นะครับพรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆลองไป Central World ถ้าใครยังไม่ได้แผ่นนะครับสาย Walk in ก็ลองกันดูนะครับลองกันดูส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ลองเล่นกันดูแล้วนะครับสนุกหรือไม่สนุกยังไงเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็อาจจะมาแบบสั้นๆนะช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับเพราะว่ายังมีคิวตัวงานอื่นๆเนี่ยที่จะตามมาอีกเยอะนะครับอีกเยอะนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวก็คงจะได้ ใส่ตัวแผ่น ถ่ายข้อมูลไปก่อนนะครับถ่ายข้อมูลไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ